สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะคะ เข้าสู่รายการข่าวการศึกษาในเวลา สิบสามนาฬิกา คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่นค่ะ คุณผู้ชมคะในช่วงบ่ายวันนี้ค่ะ ก็มีข่าวดีนะคะสำหรับคุณครูโรงเรียนเอกชน โดยที่ประชุมคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชน เตรียมเสนอครุสภาค่ะ ขอใช้หนังสือปฏิบัติการสอนตลอดชีพ ให้กับครูโรงเรียนเอกชน กรณีที่ปฏิบัติการสอนในโรงเรียน หกถึงแปด ปี นายอรรถพลตรึกตรองเลขาธิการคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชน ได้กล่าวภายหลังการประชุมคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชนค่ะ โดยท่านได้กล่าวค่ะว่ากรรมการการส่งเสริมการศึกษาเอกชนนะคะ ได้ให้ข้อเสนอแนะเป็นข้อสังเกตที่ควรรับฟัง เนื่องจากขณะนี้มีครูโรงเรียนเอกชนที่ทำหน้าที่ปฏิบัติการสอน โดยที่ไม่มีใบอนุญาตประกอบวิชาชีพครูอยู่จำนวนหนึ่งแต่ที่สามารถปฏิบัติการสอนอยู่ได้ค่ะ เพราะมีหนังสืออนุญาตให้ปฏิบัติการสอนได้เป็นการชั่วคราว คราวละ สอง ปีได้จำนวน สี่ ครั้ง รวมระยะเวลา แปด ปี จากทางคณะกรรมการมาตรฐานวิชาชีพสำนักงานเลขาธิการครุสภา แต่เพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกให้ครูกลุ่มดังกล่าวนี้ ไม่ต้องเสียเวลามาขอต่ออายุหนังสืออนุญาตปฏิบัติการสอนชั่วคราว ทุกๆ สอง ปี และครูบางคนก็ขอต่ออายุครบแล้ว สี่ ครั้ง ดังนั้น ดร.กนกวรรณ วิลาวัลย์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ซึ่งเป็นประธานในที่ประชุมค่ะ จึงเสนอว่าควรให้ครูที่เคยสอนอยู่ในโรงเรียนเอกชน ที่เคยได้รับหนังสืออนุญาตปฏิบัติการสอนในโรงเรียนเดิม มาตลอดเป็นระยะเวลาตั้งแต่ หกถึงแปด ปีนะคะ สามารถเข้ารับการประเมินเพื่อขอหนังสือปฏิบัติการสอนในโรงเรียนนั้นๆ ได้ต่อเนื่อง จนกว่าทางโรงเรียนจะไม่จ้างสอนต่อแล้ว ซึ่งหลังจากนี้ค่ะทางสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชน จะทำหนังสือถึงกมว.และครุสภาว่าที่ประชุมนั้นมีความเห็นในเรื่องดังกล่าวตามแนวทางนี้ และขอให้ทางกมว.และครุสภาช่วยพิจารณาสนับสนุน ซึ่งหากสามารถดำเนินการตามนี้ได้ จะช่วยให้ทั้งครูและโรงเรียนเอกชน มีความสะดวก ไม่ต้องเสียเวลามาต่อหนังสืออนุญาตปฏิบัติการสอนในขณะที่ทางโรงเรียนก็จะมีครูช่วยทำหน้าที่ต่อเนื่องไม่ขาดตอน ที่สำคัญ การอนุญาตให้ครูสามารถปฏิบัติหน้าที่สอนได้ต่อเนื่องตลอดชีพในครั้งนี้ หากครูคิดจะเปลี่ยนไปสอนโรงเรียนอื่น หนังสืออนุญาตฉบับนี้ก็ไม่สามารถนำไปใช้ได้อีกค่ะ
กรณีใบอนุญาตประกอบวิชาชีพครูของโรงเรียนเอกชน เอ่อ เนื่องจากว่ามีครูโรงเรียนเอกชนหลายคนที่ ไม่มีใบอนุญาตประกอบวิชาชีพ แต่ที่ประกอบวิชาชีพอยู่ได้ก็ด้วยหนังสืออนุญาตเป็นการชั่วคราว คราวละสองปี ทีนี้หลายคนต่อมาแล้วถึงสี่ครั้งเป็นแปดปี ก็เลยจะหาทางออก เอ่อ ที่ประชุมเสนอแนะว่าเป็นไปได้ไหม ท่านรัฐมนตรีช่วยก็มีนโยบายว่า ถ้าหนังสืออนุญาตเนี่ยออกให้เฉพาะคนนั้นและสอนโรงเรียนนั้นโดยไม่ต้องมาติดเรื่องสองปีสองปีได้ไหม เพราะเนื่องจากว่าถ้าไปเรียนเพื่อได้ใบประกอบวิชาชีพใบตัวจริงอ่ะ มันจะทำให้ สิ้นเปลืองด้วยและมันล่าช้าด้วย อีกอย่างประสบการณ์ที่เขาสอนมาที่นั่นถึงแปดปีสิบปี ก็ควรที่จะมาใช้เป็นการเฉพาะเฉพาะแห่ง คือหมายถึงว่า ทางบทกช ต้องการให้เสนอไปยังกมว หรือกรรมการคู่พาว่า ถ้าครูคนใดที่เป็น เป็นครูในโรงเรียนเอกชนมาแล้วแปดปีอย่างเงี้ยหรือหกปี เอ่อซึ่งได้รับหนังสืออนุญาตชั่วคราวอยู่เนี่ย สามารถที่จะใช้วิธีการประเมินเพื่อให้เขาได้รับหนังสืออนุญาตตลอดไปจนกว่า คือตลอดไปในโรงเรียนนั้น ถ้าเมื่อไหร่เขาเปลี่ยนโรงเรียนใบนี้ก็ใช้ไม่ได้ ซึ่งที่ประชุมก็เห็นพ้องตรงกันเพราะฉะนั้นเดี๋ยวต่อไปขั้นตอนต่อไปก็คงต้องเสนอไปยังกมวหรือครุสภา